คนอยู่ดีมีแฮง ทำ โอ้ย เสียดายเด้บัดนี้ วันนี้เริ่มสุกกันเยอะ ทั้งหัวบางตัวก็หัวเน่า หัวเน่าเสร็จก็เฮ็ดจั่งใดล่ะบัดนี้ ก็อันนี้เอาใส่กล่อง ใส่กล่องซุปเปอร์แวร์ แต่ว่าเวลาตากนี่ อันเนื้อมันสีนั่นเด้ค่ะ เนื้อมันจะแบบว่า น้ำมันจะไว้ให้มันแห้ง แห้งเสร็จแล้วก็เอาใส่กล่องซุปเปอร์แวร์แช่ตู้เย็นมา แล้วก็เบิ่งเวลานั่นให้มันแห้งอีหลี อันวันนี้ก็ยังไม่ได้คุยอะไรมากเนาะ คุยกันเรื่องการถนอมอาหารแบบง่ายๆ กล้วยไข่ กล้วยหอม โอ้ย บ่แม่นกล้วยหอม ว่าโอ้ แต่กล้วยหอม กล้วยออกไปเหลือแต่เนื้อ ความเข้มข้นของเนื้อและน้ำตาล คนกินก็ระวังในเด้อค่ะ อันเบาหวาน อันนี้ก็ไปตรวจ กะละมังเสร็จก็อันมีน้ำหล่ออยู่ข้างล่าง ข้างบนก็หล่อนำ เพราะว่าอันกันมดจ้ะ มดก็มาอันดีดี เจ้าแม่ฮู้แก้ว มาไข่ใส่ไหมจ้ะ มาไข่ใส่มา อันนี้ก็บ่กล้ากินเนาะ พวกนี้มันเผลอเดียวแป๊บเดียวเลือดมาแล้ว เบาหวานไม่มี ไอ้หยังก่อนล่ะ เขาเอิ้นโรคเกาต์ ยูริกไม่มี ปัสสาวะดี โรคไต สวัสดีค่ะ พี่น้อง เช้านี้ก็ยุ่งๆ หน่อย จัดการ ไขมันดีน้อยไปว่าซั่น ให้เติมไขมันดีหน่อย เพราะว่าตัวเองก็บ่ค่อยกินปานใดไขมันดี ก็สิบางทีก็สิไปหลงกินไขมันเลว เพราะว่าอันตากได้ก็สิให้มันแห้ง แห้งสัก 2-3 วันเนาะ แห้ง 2-3 วันปุ๊บเนี่ยก็สิกินดู หมอก็เลยให้ลองกินดู ไม่เป็นไร กินเสร็จแล้วเขาก็เช็ค เขาเช็คเลือด เช็คอะไรให้เรา ดี ชอบเลยทีนี้เช็คว่าเฮาเป็นจั่งใดสุขภาพ แต่ว่าออกไปเหลือแต่เนื้อ ความเข้มข้นของเนื้อและน้ำตาล คนกินก็ระวังในเด้อค่ะ อันเบาหวาน อันนี้ก็ไปตรวจ กะละมังเสร็จก็อันมีน้ำหล่ออยู่ข้างล่าง ข้างบนก็หล่อนำ เพราะว่าอันกันมดจ้ะ มดก็มาอันดีดี เจ้าแม่ฮู้แก้ว สุกตั้งแต่เมื่อวาน แต่นี้ว่าสุกแต่เมื่อวานแล้วทีนี้ก็กินกินกินไป กินก็ไม่ทัน มังบัดนี้ เอาไปใส่กะมัง กะมังก็ต้องหล่อน้ำไว้บัดทีนี้ ขนาดแดดๆ ต้องหล่อข้างๆ ตรงไขมันดีน้อยไปว่าซั่น ให้เติมไขมันดีหน่อย เพราะว่าตัวเองก็บ่ค่อยกินปานใดไขมันดี ก็สิบางทีก็สิไปหลงกินไขมันเลว ทำอะไรคลิปออกมาขอให้ปังๆ คนชอบคนดูคนตามมาเยอะๆ เด้อจ้ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรง อย่าลืมสุพิษพลเดชนำเด้อจ้า นี่ ตอนที่แรกธรรมดานี่ได้มาสิได้ลูกใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ก็สิเอาไปปันบ้านนู้นบ้านนี้กิน มาที่นี่มันลูก เอาใส่กล่อง ใส่กล่องซุปเปอร์แวร์ แต่ว่าเวลาตากนี่ อันเนื้อมันสีนั่นเด้ค่ะ เนื้อมันจะแบบว่า น้ำมันจะมังบัดนี้ เอาไปใส่กะมัง กะมังก็ต้องหล่อน้ำไว้บัดทีนี้ ขนาดแดดๆ ต้องหล่อข้างๆ ตรง เพราะว่าอัน ตากได้ก็สิให้มันแห้งสัก 2-3 วันเนาะ แห้ง 2-3 วันปุ๊บนี่ก็สิไขมันดีน้อยไปว่าซั่นให้เติมไขมันดีหน่อยเพราะว่าตัวเองก็บ่ค่อยกินปานไหนไขมันดีก็สิบางทีก็สิไปหลงกินไขมันเลว ตากก็ เอาให้มันแห้งก่อนสัก 2-3 วันน่าจะได้เพราะลูกเล็ก บ่ได้ปาดครึ่งไหมจ้ะเพราะว่าอันนี้ก่อน ให้เพิ่น ไล่มดไล่แมลงก่อนบัดทีนี้ ไปเบิ่งสิพาไปเบิ่งจ้ะตากแล้วเอาไปลงกะละมังเสร็จก็มีน้ำหล่ออยู่ข้างล่างข้างบนก็หล่อนำ เพราะว่ากันมดจ้ะ มดก็มาดีดีเจ้าแม่หูแก้ววันนี้ก็ยังไม่ได้คุยอะไรมากเนาะคุยกันเรื่องการถนอมอาหารแบบง่ายๆกล้วยไข่ กล้วยหอม โอ้ยบ่แม่นกล้วยหอมว่าโอ้แต่กล้วยหอมกล้วยนี่ ตอนที่แรกธรรมดานี่ได้มาสิได้ลูกใหญ่ๆใหญ่ๆก็สิเอาไปปั่นบ้านนู้นบ้านนี้กิน มาที่นี่มันลูกไขมันเลวนี่สิเกินมานิดนึงเกินบ่หลายหั่นหมอยังว่าโอ้ยหมอยังเยอะกว่าโอ้ยยายวางสั้นดอกเยอะส่ำใดน้อยส่ำใดก็บ่เอาดอกพยายามออกไปเหลือแต่เนื้อความเข้มข้นของเนื้อและน้ำตาลคนกินก็ระวังในเด้อค่ะ เบาหวานอันนี้ก็ ไปตรวจ กะละมังเสร็จก็มีน้ำหล่ออยู่ข้างล่างข้างบนก็หล่อนำเพราะว่ากันมดจ้ะ มดก็มาดีดีเจ้าแม่หูแก้วเลย ทำไอ้นี่ตัดหัวแล้วก็ปอกปอกปอก ปอกให้แบบ เอาตรงเน่ามันทิ้งไหมจ้ะเพราะว่า ตากได้ก็สิให้มันแห้งสัก 2-3 วันเนาะ แห้ง 2-3 วันปุ๊บนี่ก็สิเล็กไหมจ้ะลูกเล็กหวีเล็กก็เลยบ่กล้าไปแบ่งผู้ใด ก็เลยเอามา ให้มันสุกดีกว่าแล้วก็ตาก ทำไอ้นี่ตัดหัว แล้วก็ปอกปอกปอก ปอกให้แบบ เอาตรงเน่ามันทิ้งไหมจ้ะเลย ทำไอ้นี่ตัดหัว แล้วก็ปอกปอกปอก ปอกให้แบบ เอาตรงเน่ามันทิ้งไหมจ้ะหอมกล้วยไข่บ่เคยตากจักเทื่อ ลองตากเบิ่งดู มันสิเป็นทางไหนสุกมาหวีหนึ่งอีกหวีหนึ่งบ่ทันสุก ตากก็ เอาให้มันแห้งก่อนสัก 2-3 วันน่าจะได้เพราะลูกเล็ก บ่ได้ปาดครึ่งไหมจ้ะเพราะว่าเอาใส่กล่องซุปเปอร์แวร์แต่ว่าเวลาตากนี่ เนื้อมันสีนั่นเด้ค่ะ เนื้อมันจะแบบว่า มันน้ำมันจะควบคุมไงควบคุมอาหารแล้วก็มีเวลาก็ออกกำลังกายเนี่ยงานบ้านนี่ถ้าเฮ็ดไปนี่เหงื่อย้อยเลยค่ะ เพราะว่าเหนื่อยแล้ว วันนี้ก็ยังไม่ได้คุยอะไรมากเนาะคุยกันเรื่องการถนอมอาหารแบบง่ายๆกล้วยไข่ กล้วยหอม โอ้ย บ่แม่นกล้วยหอม บ่เอาแต่กล้วยหอม กล้วยนี่ ตากไว้เสร็จแล้วก็สิ นี่ค่ะ เอากางมุ้งให้เพิ่นได้บัดนี้ กันแมงวัน เพราะว่าคันบ่กางนี่ เดี๋ยวมาเนื้อที่ตากบ่มีอันนี้ที่ตากไหม ก็เลยเอาแค่นี้ก่อน ตากแค่นี้ไว้ให้มันแห้ง แห้งเสร็จแล้วก็เอาใส่กล่องซุปเปอร์แวร์แช่ตู้เย็นมา แล้วก็เบิ่งเวลานั้นให้มันแห้งอีหลี รีวิวทำอะไรคลิปออกมาขอให้ปังๆ คนชอบคนดูคนตามมาเยอะๆ เด้อจ้ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรง อย่าลืมสุพิษพลเดชนำเด้อจ้า เลือดมาละ เบาหวานไม่มี อิหยังก่อนล่ะ เขาเอิ้นโรคเกาต์ ยูริกไม่มี ปัสสาวะดี โรคไต ไขมันดีน้อยไปว่าซั่น ให้เติมไขมันดีหน่อย เพราะว่าตัวเองก็บ่ค่อยกินปานใดไขมันดี ก็สิบางทีก็สิไปหลงกินไขมันเลว กล้วยไข่ กล้วยน้ำว้าค่ะ ถนอมอาหารแบบง่ายๆ บ้านๆ เฮาแบบดั้งเดิมเนาะ ถ่ายเสร็จแล้วก็เก็บออกไปเหลือแต่เนื้อความเข้มข้นของเนื้อและน้ำตาล คนกินก็ระวังในเด้อค่ะ เบาหวาน อันนี้ก็ไปตรวจไขมันเลวนี่สิเกินมานิดนึง เกินบ่หลายหั่น หมอยังว่า โอ้ย หมอยังเยอะกว่า โอ้ย อย่าวางซั่นดอก เยอะส่ำใดน้อยส่ำใดก็บ่เอาดอก พยายาม ไขมันเลวนี่สิเกินมานิดนึง เกินบ่หลายหั่น หมอยังว่า โอ้ย หมอยังเยอะกว่า โอ้ย อย่าวางซั่นดอก เยอะส่ำใดน้อยส่ำใดก็บ่เอาดอก พยายามรีวิวทำอะไรคลิปออกมาขอให้ปังๆ คนชอบคนดูคนตามมาเยอะๆ เด้อจ้ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรง ร่างกายแข็งแรง อย่าลืมสุพิษพลเดชนำเด้อจ้า ตรงนี้ไหมจ้ะ กะละมัง โอ้ เดี๋ยวเด้อ กลับกล้องให้เบิ่งก่อน ออกมาแดดนี่บ่ค่อยเห็นดอกจ้ะ นี่ เอาตากไว้บนกะละมัง มาไข่ใส่ไหมจ้ะ มาไข่ใส่มา อันนี้ก็บ่กล้ากินเนาะ พวกนี้มันเผลอเดียวแป๊บเดียว นี่ ตอนที่แรกธรรมดานี่ได้มาสิได้ลูกใหญ่ๆ ใหญ่ๆ ก็สิเอาไปปันบ้านนู้นบ้านนี้กิน มาที่นี่ มันลูกเผลอบ่ได้ มันเริ่มหวานไหมจ๊ะ มันหวานมันหอมเนาะ เพิ่นก็เลยมากันรีบรีบรีบก่อน รีบเอาให้ตากก็เอาให้มันแห้งก่อนสัก 2-3 วันน่าจะได้ เพราะลูกเล็ก บ่ได้ปาดครึ่งไหมจ๊ะ เพราะว่าหอม กล้วยไข่บ่เคยตากจักเทื่อ ลองตากเบิ่งดู มันสิเป็นทางไหน สุกมาหวีหนึ่ง อีกหวีหนึ่งบ่ทันสุก มาไข่ใส่ไหมจ๊ะ มาไข่ใส่มา อันนี้ก็บ่กล้ากินเนาะ พวกนี้มันเผลอเดียวแป๊บเดียว มีเนื้อที่ตากบ่มีอันนี้ที่ตากไหม ก็เลยเอาแค่นี้ก่อน ตากแค่นี้ เลือดมาละ เบาหวานไม่มี อิหยังก่อนล่ะ เขาเอิ้นโรคเกาต์ ยูริกไม่มี ปัสสาวะดี โรคไต เลือดมาละ เบาหวานไม่มี อิหยังก่อนล่ะ เขาเอิ้นโรคเกาต์ ยูริกไม่มี ปัสสาวะดี โรคไต มันไอ้นี่ ปาดครึ่งแล้วมันขี้คร้านแล้วมันเนื้อที่มันเยอะไหม เราบ่มกะละมังเสร็จก็อันมีน้ำหล่ออยู่ข้างล่าง ข้างบนก็หล่อนำ เพราะว่าอันกันมดจ้ะ มดก็มาอันดีดี เจ้าแม่หูแก้ว อันวันนี้ก็ยังไม่ได้คุยอะไรมากเนาะ คุยกันเรื่องการถนอมอาหารแบบง่ายๆ กล้วยไข่ กล้วยหอม โอ้ย บ่แม่นกล้วยหอม บ่ แต่กล้วยหอม